สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ Guten Morgen ค่ะ พบกับสาวอุดรอีกแล้วนะคะ กลับมาทำตามสัญญาละค่ะ ว่าสิมาอัปเดตตลอดนะคะ ทีนี้ มื้อนี้ก็ปกติละค่ะ ตื่นเช้ามาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวเช้า มาเด้อค่ะ มื้อนี้ มื้อวานพอดีสาวอุดรว่าออกไปเฮ็ดงานค่ะ มื้อวานนี่ เป็นมืดๆ เนาะ จ้ะ มาเด้อค่ะ มา มา เว้าไป กินไป คุยไปตามปกติละค่ะ เม้ามอยชีวิต โอ้ย ขอโทษนะคะ เดี๋ยว มันบ่ค่อยอันนี้ปานใด ได้แหละ โอเค มาค่ะ อาหารเช้า มื้อนี้คิดอยากเป็นข้าวกับผัดกะเพรานิดนึงค่ะ ไข่ดาว นี่ค่ะ มาค่ะ ไผคิดอยากนำ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน โอเค บ่รู้ว่าดำบ่เนาะ เดี๋ยวก่อน ดีกว่า น้ำติ มื้อนี้ขอเป็นนมค่ะ งดกาแฟสักมื้อก่อน เบิ่งว่าอาการสิเป็นจั่งใดบ่ค่ะ สิลองเบิ่งว่าสิงดกาแฟแล้วสิมีอาการปวดหัวหรือว่าอิหยังบ่เนาะ เพราะว่าบางเทื่ออยากสิงดอยู่ค่ะ พวกเนาะ บางเทื่อเฮาบ่ แต่สิทำได้บ่แค่นั้นแหละ กิน <laughs> มื้อนี้สิลองนมค่ะ ปกติสิกินนมช่วงบ่าย มื้อละแก้ว แล้วก็สิกินกาแฟเช้า แต่ถ้ามื้อใดอันนี้ก็สิกินกาแฟบ่ายจั่งซี้นะคะ มาค่ะ มา คือเก่าล่ะค่ะ แอคทิมิน รสนี้ สาวอุดรสิกินซุมื้อ แล้วก็วิตามินค่ะ ซุมื้อต้อง มาค่ะ ชนแก้ว ชนนม <laughs> มื้อนี้ ขนมปังก็ยังนะคะ แต่มื้อนี้ขอเป็นข้าวไทยก่อนค่ะ มื้อนี้ คิดอยากไหมคะ ตื่นเช้ามา มาค่ะ กินนำกัน มาเด้อน้องหล่า ที่เขียนมาหาเอื้อยทางเฟซนี่ล่ะ อาหารเช้า แต่ละมื้ออารมณ์บ่คือกัน กินหยังก็ <laughs> เนาะ ไข่ดาว ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วค่ะ อาหารตามสั่ง พอดีมื้อนี้สาวอุดรอยู่เรือนคนเดียวเด้อค่ะ เงียบนิดนึง ตอนนี้กับมื้อนี้วันที่ 20 เนาะ เช้าค่ะมื้อนี้ประมาณ8โมงกว่าเกือบจะ9โมงแต่ว่า พอดีมื้อนี้แฟนสาวอุดรต้องเข้าออฟฟิศค่ะ อาทิตย์หนึ่งสิเข้าออฟฟิศประมาณมื้อหนึ่งค่ะ ต้องไปสรุปเคลียร์ว่าเนาะเคลียร์งานกันอิหยังจั่งซี้นะคะ กับเจ้านาย สาวอุดรเลยได้อยู่บ้านคนเดียวมื้อนี้ก็เลย มาเบิ่งติว่าสาวอุดรสิเฮ็ดหยังติมื้อนี้ ตามที่บอกล่ะค่ะว่าชีวิตประจำวันว่าสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มื้อนี้ว่าสิพอดีมื้อก่อนค่ะแต่เช้าเลยตื่นแต่เช้าไปตามล่าหาบักพอดีเพาะหมากแคนตาลูปบ่ขึ้นกับบักแตงโมว่าสิลองเพาะเบิ่งเพาะบ่ขึ้นก็เลยตามล่าหาอยู่ร้านค่ะพอดีร้านนอกมาเบิ่งโบรชัวร์แล้วในอินเทอร์เน็ตมันมีว่าซั่นเขาเพาะขึ้นก็เลยไปล่าตามหาซื้อแต่เช้านั่งรถบัสไปน้องมาพู้นสาขาไกลๆพู้นค่ะออกที่ทุ แถวที่ทุพู้นน่ะ ได้มาต้นหนึ่งได้แต่แคนตาลูปที่เหลือเขาเจ้าว่าเบิดก่อนว่าซั่นมักโมบ่มีว่าซั่นได้มาต้นหนึ่งค่ะราคา 2.49 มั้ง 2.49 ค่ะต้นเดียวนะบักแคนตาลูปแล้วก็ได้ดอกไม้มา ไปเพาะอยู่สวนอยู่บังนี้ค่ะพอดีบักแรดิสสาวอุดรเริ่มขึ้นงามแล้วค่ะที่สาวอุดรเพาะเราก็แยกออกมาเป็นต้นๆๆใส่กระถางไว้สาวอุดรสิเอาไปลงสวนที่บ้านปู่กับย่าค่ะพอดีไปเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วขอเพิ่นว่า ขอปีนี้ขอมาปลูก ผักปลูก พริกปลูกอิหยังแหน่เด้อว่าซั่นก็เลยไปลงไว้แล้ว อาทิตย์ก่อนสาวอุดรไปลงไว้แล้วค่ะบักปาปริก้าพริกปาปริก้าที่สาวอุดรมักกินจะปลูกเฉพาะที่เจ้าของมักกินนะคะ บักพริกไทยสาวอุดรขนมาจากไทยพริกแห้งสาวอุดรยังเหลือ ถุงใหญ่อยู่ค่ะก็เลยบ่เพาะพริกปีนี้ก็เลยบ่ปลูก มันกินบ่เบิดนะคะกินสองคนหนึ่งเนาะบ่ค่อยกินเผ็ดพร้อม มาค่ะกินไปฝอยไป <laughs> ไปคิดหยังบ่ออกนะคะตื่นเช้ามาเนาะอาหารตามสั่ง แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะกินคนเดียว วันนี้สาวอุดรโปรแกรมกินข้าวเช้าเสร็จสาวอุดรก็สิรดน้ำดอกไม้ตรงระเบียงค่ะ ดอกไม้ต้นไม้ ถอนหญ้านิดนึงค่ะ แล้วก็สาวอุดรก็สิออกไปช้อปปิ้งค่ะมื้อนี้ พอดีไข่เบิดก็สิออกไปอาดีข้างบ้านนี่ค่ะ แต่สาวอุดรเบิ่งโปรชั่วเมื่อคืนว่าบักม่วงลดราคาว่าซั่น โปรโมชั่นที่เข้าร้านข้างบ้านสาวอุดร แต่มันอ้วนนะคะ <laughs> แต่มันอ้วนก็สิไปสรรหากินคือเก่า <laughs> แต่ว่าก็ลดน้ำหนัก แล้วก็สิทำความสะอาดบ้านค่ะ เก็บห้อง ดูดฝุ่น แล้วก็สิรีดแมสค่ะ พอดีซักมื้อวานนี้ซักแมส วันมื้อเว้นมื้อนะคะ แมสที่ใส่นะคะ ผ้า ซักเครื่องแล้วก็สิรีดค่ะ แล้วก็สิของแฟนนำ แล้วก็สิเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้ <laughs> โอ้ มื้อวานสาวอุดรมีเรื่องเว้าให้ฟังนะคะ โอ๊ย ขอโทษนะคะ กินไปก่อน อยู่เทิงรถไฟค่ะ สาวอุดรนั่งกลับมาจากเฮ็ดงาน มันก็ไกลนะคะ จากสถานีรถไฟที่สาวอุดรไปเฮ็ดงานมื้อวาน นั่งรถประมาณชั่วโมงค่ะ นั่งรถไฟประมาณชั่วโมงหนึ่ง มันต้อง มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งบ่ปิดปากปิดแมสหยังเลยค่ะ โอ้ย มันคือเว้ากันคือเขาบ่ย้านหยังเลยแหมค่ะ ปกติเขาเจ้าก็สิเขียนตามรถไฟไว้นะคะ โคโรนา แล้วก็สิประกาศเลยค่ะ ต้อง Mundschutz นะคะ ปิดปากนะคะ แล้วก็ใส่แมส แล้วเมื่อวานก็กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งบ่ปิด มีเว้ากันแตกสวดสาดสวดสาดนั่งอยู่ข้าง สาวอุดรก็ย้านฟ้าวหนีไปนั่งหม้องอื่น ตู้อื่นค่ะ ไปตู้อื่น บัดทีนี้มีคนเมา อยู่นี่ 90% ที่ปิดแมสอยู่นะคะ แต่ว่าอีก 10% น้อยมากที่บ่ปิด นอกจากสิเป็นวัยรุ่น คือเฮ็ดบ่คือ คือเขาเฮ็ดบ่ ในความคิดสาวอุดรนะคะ คือแบบบ่ย้านก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันบางเทื่อเนาะ อย่าไปมาแพร่กระจายคนอื่นจั่งซี้แหมค่ะเนาะ คนอื่นสิได้บ่ต้องเดือดร้อนนำ เว้ามาแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจนะคะเนาะ คนเรา บางคนก็เชื่อง่ายๆ บางคนก็บ่เบิ่งสถานการณ์ นี่ล่ะค่ะ เอามาเว้ามาฝอยตื่นเช้ามา ว่าสาวอุดรสิมีเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปย่างออกไป พาไปเบิ่งอาดีนะคะ แต่ว่าถ้ามีคนหลายสาวอุดรก็สิบ่ถ่ายค่ะในอาดี เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัว บางทีเราไปถ่ายติดคนอื่นน่ะค่ะ มันบ่ดีเนาะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็จะเป็นอาหารตามสั่งเนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะ แซ่บค่ะ แซ่บอยู่นะกินคนเดียวก็ได้ มาเด้อไผทันกินข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวสวยก็ว่าไปมากินนำกันค่ะ แต่ช่วงนี้อยู่เบอร์ลินบรรยากาศอากาศแดดอยู่นะคะมื้อนี้เริ่มดีแล้วค่ะ บ่หนาวแล้ว แต่ก็มีลมนิดๆหน่อยๆพอ บ่ร้อน มื้อนี้แดดออกแล้วค่ะแต่สาวอุดรสิพาย่างเบิ่ง ถ่ายจักหน่อยว่าระเบียงบ้านสาวอุดรค่ะ สาวอุดรปลูกหยังแหน่เนาะ ค่ะ ให้เบิ่งกันค่ะ นี่ในบ้านสาวอุดรก็มีไว้แล้วค่ะดอกไม้ โอ้ยมืดนะคะ แดดค่ะแดดออกแล้ว สาวอุดรให้เบิ่ง ขอไล่ตาด้วยค่ะนี่หมากเบี้ยฝรั่งว่าซั่น นี่ค่ะเห็นกันบ่เนาะค่ะนี่ สาวอุดรปลูกปีที่แล้วค่ะ สิได้กินหมากแล้วค่ะ ระเบียงบ้านสาวอุดรสาวอุดรก็มีดอกอันนี้ละค่ะเริ่ม ระเบียงบ้านน้อยๆค่ะนี่ปกติสาวอุดรจะเพาะไว้แบบนี้ค่ะมีเครื่องเพาะนะนี่ค่ะเพาะใส่นี่ไว้ นี่ค่ะ โทษด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่เนาะ หมักแลดิดค่ะเพาะไว้เพาะใส่นี่แล้วก็เดี๋ยวสิเอาไปใส่สวนค่ะ นี่ สี่กระถางค่ะเพาะแล้วก็แยกนี่ค่ะสาวอุดรนำเสนอหมักแคนตาลูปค่ะเมื่อวานนี้ อันนี้ก็บักปาปริก้า นี่ดอกไม้ค่ะนี่ผักชีสาวอุดรเพาะ หว่านค่ะหว่านใส่ไว้ นี่ผักชี ผักชีที่นี่ค่ะผักชีสวนที่นี่ นี่ก็ขึ้นแล้วค่ะผักชี ดอกไม้ นี่ค่ะ ผักชีเริ่มขึ้นแล้ว ใกล้สิได้กินแล้วค่ะ นี่ล่ะสวน อยู่ระเบียงบ้านสาวอุดรค่ะ น้อยๆ หมาก เห็นบ่เนาะค่ะหมากสตรอเบอรี่ค่ะ ดอกออกแล้วค่ะ เป็นดอกไม้ค่ะสาวอุดร คอยเบิ่งซุมื้อค่ะ สลัดค่ะ เด็ดไปกิน เด็ดออกมันยังสิขึ้นค่ะหมากสตรอเบอรี่ค่ะสองกระถาง ดอกไม้ ปลูกเองเบิดค่ะ ปลูกไว้มันถึง ขึ้น นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะสวนน้อยๆบ้านสาวอุดรระเบียง ปลูกไว้ค่ะ เนาะ ก็ได้นั่งตื่นเช้ามาก็ได้นั่งจิบกาแฟนั่งข้างเบิ่งข้างนอกค่ะ มันก็ ปกติค่ะ เฮ็ดให้ได้ชื่นใจอยู่นะคะเนาะ ตื่นเช้ามาได้เห็นดอกไม้ได้ เฮ็ดสวนค่ะแบบนี้แหมค่ะมันก็เฮ็ดให้เราได้ จิตใจเนาะบ่หดหู่บ่หยังจั่งซี้แหมค่ะเนาะ ได้ เห็นดอกไม้ตื่นเช้ามามันก็ จิตใจก็เบิกบานเดะค่ะบ่ได้คิดแต่แนวว่าโควิดมันสิ <sighs> เนาะ <laughs> บ่ได้เศร้าบ่ได้หยังมากมายน่ะค่ะ ตามสถานการณ์เนาะสถานการณ์แย่เราก็อย่าให้เฮ็ดให้มันแย่นำ โอเคค่ะไปแล้วค่ะคลิปนี้สาวอุดรสิกินข้าวต่อให้มันเสร็จแล้วก็สิเฮ็ดตามโปรแกรมที่วางไว้ค่ะมื้อนี้ว่าเฮ็ดหยังแหน่ ก็สิออก กินข้าวเสร็จก็สิออกไปซื้อไข่ก่อนค่ะแล้วก็สาวอุดรอยากกินไข่ทรงเครื่องนำค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาไข่แล้วก็สิซื้อไข่แล้วก็สิมาลองเบิ่งมี แนวนึ่งอยู่ค่ะแล้วก็สิมา เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ <laughs> ว่าสิออกมาได้ผลบ่ค่ะอยากกินไข่ทรงเครื่องค่ะ เดี๋ยวสิไปจัดการตามล่าค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้เนาะน้องขอมาบอกว่าเจ้าเฮ็ดหยังแหน่นี่ล่ะ สวนสาวอุดรบ่แม่นสวนเขาเอิ้นระเบียงนะคะที่นี่บางโคนค่ะบางโคนค่ะที่ข้างนอกจั่งซี้เป็นระเบียงบ้านค่ะมีน้อยๆส่ำนี้ก็เฮ็ดได้ค่ะปลูกดอกไม้ขึ้นเทิงๆเนาะข้างล่างก็เฮ็ดผักไปนี่ล่ะค่ะชีวิต คันอยู่นะคะ เพราะว่าบ่ได้มีลูกมีเต้าค่ะคันอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็ตกบ่ายมาก็สาวอุดรก็สิเรียน หนังสือเรียนภาษาเยอรมันค่ะ ก็สิทบทวนเรียนไปเรื่อยๆ ก็เป็นแกรมมานะคะ เนาะ มันยากก็สิค่อยๆเขียนหัดไปเขียนไป คันอยู่คนเดียวค่ะ คันสามีบ่อยู่นำ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ